ค่ะส่วนเมื่อวานนี้นะคะอย่างที่ทราบกันค่ะ
ค่ะ
ตลาดนัดดาราของเราคึกคักนะคะ
อา
เพราะว่าได้พระนางคู่ขวัญกัลยาณมิตรนะคะณเดชน์ญาญ่ามาเปิดโต๊ะรับบริจาคเงินค่ะ
ค่ะ
เพื่อไปทอดกฐินที่วัดป่ารัตนมงคลอำเภอแวงใหญ่จังหวัดขอนแก่นในเดือนตุลาคมนี้นะคะ งานนี้มีแฟนๆมาต่อแถวกันคับคั่งเลยทีเดียวค่ะ เพื่อร่วมทำบุญแล้วก็รับของที่ระลึกน่ารักน่ารักนะคะ เป็นแฟลชไดรฟ์ตัวการ์ตูนของณเดชน์ญาญ่าที่พี่แหม่มก็ได้ร่วมทำบุญไปด้วยเหมือนกันค่ะ
ค่ะ
ในงานนี้นะคะ คุณสมรักณรงค์วิชัยรองกรรมการผู้จัดการสถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 ค่ะ พร้อมด้วยพี่ปูปริศนานะคะ ก็เป็นตัวแทนพ่อค้าแม่ค้าในตลาดนัดดารา มอบเงินร่วมทำบุญอีก 30,000 บาทด้วยนะคะอนุโมทนาด้วยจริง
อืม ค่ะ
ๆค่ะ ส่วนณเดชน์ญาญ่าก็ฝากขอบคุณแล้วก็ให้ทุกคนได้ร่วมอนุโมทนากับแฟนๆนะคะ ที่มาร่วมบุญทั้งที่ตลาดนัดดาราเอง แล้วก็ที่โอนเงินมาผ่านทางบัญชีนะคะ แล้วก็สำหรับของที่ระลึกค่ะ ยังพอมีเหลืออยู่นะคะที่ตลาดนัดดาราวันนี้ค่ะพี่แหม่มก็มาร่วมบุญกันได้
อืม
บริจาค 1,000 บาทก็จะได้แฟลชไดรฟ์1คู่นะคะ วันนี้ยังมากันได้ตลาดนัดดาราช่อง 3 ของเรานี่แหละค่ะ
ค่ะ มาได้จนถึงบ่าย 3นะคะ
ใช่ค่ะ หรือว่าถ้าใครไม่สะดวกมาที่ตลาดนัดดารานะคะ ก็สามารถโอนเงินผ่านบัญชีได้ที่ธนาคารกสิกรไทยค่ะ ชื่อบัญชีณเดชน์อุรัสยาเพื่อกฐินสามัคคี 2559 วัดป่าชัยมงคลอำเภอแวงใหญ่จังหวัดขอนแก่นตามเลขบัญชีที่ขึ้นอยู่นี้นะคะ ร่วมบุญกันได้กับณเดชน์ญาญ่าค่ะ
ค่ะ